ก็ส่งข่าวกันในระยะเวลาสั้นๆเนาะแต่ว่าทุกคนก็มารอเป็นกำลังใจให้นะคะมื้อนี้กะแล้วแต่เนาะพี่น้องเพราะว่าตั้งใจมามาฝากแล้วเพราะเป็นเป็นความฝันของตายนะคะที่อยากเฮ็ดอีหยังให้เป็นของเจ้าของเองนะคะจากเส้นทางของการเป็นนักร้องก็เป็นมาแล้วยี่สิบปีนะคะในมื้อนี้นะคะก็อยากมีอีหยังเป็นเป็นชิ้นเป็นอันซึ่งเป็นผลงานของตัวเองนะคะในช่วงโควิดที่ผ่านมาแต่เองก็ทุ่มเทและตั้งใจนะคะทดลองเองหาข้อมูลเองอีหยังเองทุกอย่างเลยนะคะจนหน้าตาออกมามันเป็นจังซี่ล่ะตามที่พี่น้องเห็นเห็นว่าเราเงยอยู่ข้างๆไหมบ่เห็นเอาหันให้เพื่อนเบิ่ง <laughs> นี่หน้าตาจังซี่เด้อแม่เด้อ ออเดอร์เฮิร์บนะคะกะในช่วงโควิดนะคะสองเกือบสามปีได้เองก็ได้หาข้อมูลพัฒนานะคะเริ่มจากตัวเองเลยนะคะไปห้องเพลงแต่ให้พี่น้องบ้านเฮาได้ฟังหลายๆ <laughs> สิไปเรื่อยๆอยู่นะคะก็อยากให้พี่น้องบ้านเฮานะคะได้รู้สึกมั่นใจนะคะสิด้วยวัยใดก็ตามบางคนผมขาวก่อนวัยซุมื้อนี้สิบเจ็ด สิบแปด สิบห้า สิบหกนี่เริ่มมีแล้วเด้ค่ะบางคนมาเว้าสู่พี่ตายฟังว่าเอาหนูยังเรียนหนังสืออยู่มันมาแล้วเด้พี่ตายว่าซั่นบางคนคือมันมีภาวะหลายๆอย่างนะคะที่ทำให้เกิดผมขาวบางทีไม่เกี่ยวกับว่าเราอายุเยอะแต่บางคนคืออายุสี่สิบ ห้าสิบผมยังไม่ขาวก็มีนะคะมันมันหลายๆอย่างร่วมๆกันแต่บางคนก็ตามพันธุกรรมนะคะพ่อแม่พาเป็นก็เป็นเนี่ยค่ะบางคนก็คือมาจากความเครียดมาจากมลภาวะต่างๆหรือว่ามาจากสารเคมีที่เราใส่มาตลอดชีวิตนะคะมันก็สะสมมาเรื่อยๆนะคะเฮ็ดให้สิ่งต่างๆในร่างกายอ่ะมันอาจจะแบบว่าไปไวขึ้นจังซี่เนาะค่ะเนาะก็เลยเอาสิ่งหนึ่งนะคะที่พี่น้องบ้านเฮาสามารถจับต้องได้นะคะใส่ได้ง่ายๆอยากให้ทุกคนได้ร่วมกันมั่นใจไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็รักษาบุคลิกภาพที่ดีให้อยู่กับเฮาตลอดไปนะคะจะได้ก็ฝากออเดอร์เฮอร์ไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อออเดอร์เฮิร์บแชมพูปิดผมขาวของตายอรทัยนะคะมื้อนี้พิเศษนะคะมื้อนี้พิเศษพิเศษพร้อมไล่เส้นให้ถ่ายรูปฟรีเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวได้มีโอกาสโดนๆเทื่อมาพอกันแล้วนะคะมาอุดหนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะผู้อุดหนุนก็สิขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะเด้อแต่ว่าขั้นบางท่านนะคะมื้อนี้มาแล้วมาเจอเจอกันได้มาถ่ายรูปอย่างน้อยก็มาทำความรู้จักนะคะมาทำความรู้จักว่าเออออเดอร์เฮอของตายอรทัยนี่อ๋อหน้าตามันเป็นจังซี่ตัวนี้มันมีรูปหน้าเพิ่นเปิงเคิงอยู่ในกล่องนี่ล่ะ <laughs> ไปใส่กะสิจำได้นะคะเดี๋ยวให้ทุกคนได้มาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเห็นใบก่อนนะคะโอกาสหน้าจังมาพิจารณามาตัดสินใจนะคะมาอุดหนุนกลับไปใส่กับว่ากันไปนะคะเอาตามสะดวกเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยมานี่ค่ะเอามาจ้าผู้ใดจะถ่ายรูปผู้ใดจะอุดหนุนมาเลยเลย นี่สาวน้อยขอบคุณนะคะ แป๊ด เอามาดีคือหมานแถวรอสี่สิบคอย